มาครับ วันนี้ครับผมจะมาดูนะครับเวฟ 110 i New ตัวโครงคู่ LED นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ปัญหาระวังด้วยนะครับ เวลาขับกระตุกหรือเข้าเกียร์ดับนะครับ ดูกันด้วยนะครับ นี่ครับ อันนี้เขาใช้จนแบบนี้เลยนะครับ สภาพครับ มาดูกันนะครับ ก็ยังมาถามอยู่ว่าทำไมมันดังปั้งครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับ เวฟตัวนี้ครับ รถตัวนี้ยังส่งไม่หมด แต่ก็ใช้งานหนักอยู่ครับ น้ำมันเครื่องเปลี่ยนตามรอบ แต่ว่าการใช้งานมันเยอะเนาะก็เข้าใจครับ นี่ครับโครงคู่ตัวเนี้ยนะครับเวฟ 110 i LED นี่ครับดูนะครับ มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม นี่ครับ ขับกระตุก เข้าเกียร์ดับ ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับผม ประมาณนี้นะครับผม นี่ครับ ถ้ามันขาดขึ้นมาอย่างนี้นะครับ มันเสียหายหลายอย่างครับเห็นไหมนี่ครับ มันเหวี่ยงสุด นี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับ แรงเหวี่ยงมันก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับรถพวกนี้ประมาณนี้เลยครับ ดูแลกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้ามีประโยชน์ LED โครงคู่ครับมาอีกแล้ว สวัสดีครับ